มาร์กลดเลือนริ้วรอยด้วยสมุนไพรเสจค่ะ เสจมีสรรพคุณที่ดีนะคะ ลดการอักเสบของผิว ลดรอยดำรอยแดงที่เกิดจากสิว ควบคุมความมันบนใบหน้าค่ะ ทำให้กระชับรูขุมขนนะคะ ปรับสมดุลน้ำมันบนใบหน้า ฟื้นฟูเซลล์ผิวใหม่นะคะ เผยผิวใหม่ให้ขาวใสเปล่งปลั่งค่ะ ช่วยลดเลือนริ้วรอยด้วยนะคะ เป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์มากๆ เรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ วัตถุดิบตัวแรกที่เราต้องการคือใบเสจเลยนะคะ ใบเสจค่ะ เราต้องการอยู่ที่ 10 ใบ เก็บมาแล้วล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย จากนั้นก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เสจนี่เป็นสมุนไพรนะคะ เป็นสมุนไพรของเมืองนอกค่ะ หาซื้อได้ง่ายนะคะ ในซูเปอร์มาร์เก็ตแมคโครโลตัสก็มีขายนะคะท่านผู้ชม จากนั้นก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะท่านผู้ชม สูตรนี้ช่วยควบคุมความมันบนใบหน้าให้กับเราด้วยนะคะ จากนั้นน้ำกุหลาบค่ะ ใส่น้ำกุหลาบลงไปอยู่ที่ 1 ถ้วยตวงค่ะ น้ำกุหลาบสีนี้เป็นแบรนด์ของอิตาลี ราคาไม่แพงนะคะ น้ำกุหลาบมีสรรพคุณมากมายสำหรับผิวพรรณค่ะ ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวดูอิ่มน้ำ ลดการอักเสบและระคายเคืองค่ะ มีสารต้านอนุมูลอิสระ กระชับรูขุมขน ช่วยปรับผิวให้เรียบเนียน ใส่ลงไปอยู่ที่ 1 ถ้วยตวงค่ะ ผสมลงไปในสมุนไพรเสจเลยนะคะ จากนั้นก็นำลงเครื่องปั่นเลยนะคะ ปั่นให้ละเอียดดีค่ะ น้ำกุหลาบนี้เป็นการดูแลผิวแบบธรรมชาติเลยนะคะ แค่น้ำกุหลาบตัวเดียวคุณสามารถใช้เป็นโทนเนอร์เช็ดหน้าได้เลยนะคะ กระชับรูขุมขน ทำให้ผิวขาวใสเปล่งปลั่ง เป็นอะไรที่ดูแลผิวแบบธรรมชาติมากค่ะ เมื่อเราปั่นแล้วเรียบร้อยนะคะ จากนั้นนำมากรองเลยค่ะ กรองด้วยกระชอนแล้วก็รองด้วยผ้าขาวบางหรือผ้าทางการแพทย์นะคะ บีบเอาแต่น้ำสมุนไพรออกมาให้หมดค่ะ เราต้องการแต่น้ำของเขานะคะ เพื่อไปนำเป็นครีมมาร์คค่ะท่านผู้ชม บีบเค้นเอาออกมาให้หมดค่ะ เมื่อกรองมาได้แล้วเรียบร้อยนะคะ สีสวยงามและกลิ่นหอมของน้ำกุหลาบและสมุนไพรมากๆ จากนั้นเติมแป้งข้าวโพดลงไปอยู่ที่ 1 ช้อนโต๊ะ คนผสมให้แป้งข้าวโพดละลายดีก่อนนะคะ แป้งข้าวโพดช่วยดูดซับความมันส่วนเกิน และมอบความเนียนนุ่มให้กับผิว ช่วยลดการเสียดสีของผิว และบรรเทาอาการระคายเคืองด้วยนะคะ จากนั้นนำขึ้นเคี่ยวบนเตาไฟเลยค่ะ คนตลอดเวลานะคะ กวนไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้เนื้อครีมที่เนียนใสขึ้นมาแบบนี้ จากนั้นปิดไฟยกลงจากเตา เทใส่ชามผสมเอาไว้ให้เย็นตัวลงมาค่ะ เนื้อครีมน่าใช้มากๆ และมีกลิ่นหอมมากๆ จากนั้นเติมน้ำมะพร้าวสกัดเย็นลงไป น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นลงไปอยู่ที่ 1 ช้อนชาค่ะ แล้วก็คนผสมให้เข้ากันดีค่ะ น้ำมันมะพร้าวก็ให้ความชุ่มชื้นกับผิวนะคะ ปกป้องผิว แล้วช่วยรักษาปัญหาผิว ทำความสะอาดผิวให้กับเรานะคะ เมื่อคนได้ที่แล้ว จากนั้นหากระปุกที่สะอาดค่ะ ใส่ตัวครีมมาร์กเอาเก็บไว้ใช้ค่ะ ครีมมาร์กสูตรนี้เก็บในตู้เย็นได้ 1 สัปดาห์นะคะ จากนั้นเรามาดูวิธีใช้เลยค่ะ วิธีใช้ค่ะ ล้างทำความสะอาดผิวหน้าให้เรียบร้อยก่อนนะคะ จากนั้นก็มาร์กสูตรนี้ลงไปบนใบหน้านะคะ มาร์กไปให้ทั่วใบหน้า ลำคอและเนินอกของเราเลยค่ะ มาร์กไปหนาๆ แล้วก็ลูบไล้นะคะ ลูบไล้ให้สูตรซึมเข้าสู่ผิวไปก่อนรอบหนึ่ง จากนั้นก็มาร์กทับไปอีกครั้ง ปล่อยทิ้งไว้บนผิว 30 นาทีค่ะ เมื่อครบ 30 นาทีแล้วไปล้างทำความสะอาดผิวด้วยน้ำอุ่นตามด้วยน้ำเย็นค่ะ เมื่อล้างมาแล้วผิวนุ่มและชุ่มชื้นมากๆ เลยนะคะ แล้วขาวใสค่ะ ใครผิวมัน ใครรูขุมขนกว้าง ต้องทำสูตรนี้ใช้เลยค่ะ ผิวขาวใสเปล่งปลั่งค่ะ สุดท้ายนี้สุขภาพดีและผิวพรรณดีเป็นของท่านผู้ชมค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ